อ้าวสวัสดี เพื่อนๆหลานๆน้องๆ ที่รักงาน ต่อเรือ อ้าวตอนนี้ก็ตอนที่37นะ ตอนที่37ก็กลัว ขาดหายหายไปก็กลัว จะต่อว่ากัน นะ โอ้เรียนได้หน่อยนึง ไปอาจารย์จวบหายไปอีกแล้วไม่ใช่หายไปไหนไปทำเรือไอ้ต่างๆอ่ะที่เคยเล่าให้ฟังตอนที่36อ่ะ ว่าไอ้นุ่นนั่งมั่งไอ้นี่มั่งนะ ก็ คอยติดตามกันไปเรื่อยๆก็แล้วกันนะ เพราะว่า ยังไงอ่ะเราจะ มุ่งมาทำตัวนี้อย่างเดียวปนี้ไอ้ที่นักเรียนเขาเรียนอยู่เนี่ยมันก็จะ เกิดความไอ้ นั่นอยู่ เอ๊ะทำไมอาจารย์จวบทิ้งไปแล้วหายไปแล้วอย่างเงี้ย มันก็ ไม่รู้จะทำยังไงก็เลยเอา ช่วยกันไปว่านี่มั่งนู่นมั่งนี่มั่งอะไรไปนะ ไอ้กีตาร์ก็ทวงมาอีกแล้ว อาจารย์เมื่อไหร่จะเสร็จกีตาร์ ไม่น่าจะเกินอาทิตย์นี้แหละเสร็จแน่ก็ว่ากัน <laughs> นะ ก็ ต่อไปต่อจากคราวที่แล้วมาคุยมากก็ มากเรื่องอีก ก็ มาถึงนี้ คราวนี้มาถึงตรงนี้ มาถึงตรงนี้ว่าไอ้เส้นต่างๆนี่เห็นไหมนี่ตัวนี้เส้นตัวนี้ ที่เราตีขึ้นไปเนี่ยแดงเพื่อจะไปรับไม้อัด นะ เดี๋ยวเราจะดูด้านตัดก่อนตอนนี้เราดูด้านข้างด้านตัด แต่ด้านท็อปเรายังไม่เห็น นะนี่อธิบายไปก่อนว่าไอ้เส้นพวกนี้เราขึ้นมาเนี่ย เรา อาจจะติ้ง นึงเช่นว่าตัวนี้อาจจะ ขึ้นทางนี้นึงเอาตัวแดง เอาตัวแดงซะเอาสีตัวแดงว่า มันจะเริ่ม มีละจะเริ่มมีนั่นอยู่ละ ปั๊บ นะ มาสวยสวย มา มันจะเริ่มไต่ขึ้นมาแล้วตัวนี้ โอเค นะตัวนี้ พอขึ้นมาอีกทีก็ขึ้นมาตัวหนึ่ง พอมันจะไต่ขึ้นมามันจะไต่ขึ้นมาแล้วตรงนี้ไง ตรงไงระดับตรงเนี้ยนะ เนี่ยตัวเนี้ยตัวเนี้ยเนี่ยตัวนี้ตัวนี้ขึ้นมาเรื่อยขึ้นมาเรื่อยนะ มันขึ้นไป ยกขึ้นไปยกไปไงนะ พอนั่นปั๊บ มันก็ไปถึงตรง บน นี่ ถึงไหนนี่ ไอ้ตัวนี้เราจะชอบใจยังไงว่าไปนะ ว่าไป มันไม่มีปัญหาการเขาเรียกว่าการออกแบบ ออกแบบตอนนี้เรามองเนี่ยปั๊บมันก็ยังมองไม่ นั่นตาเท่าไหร่ ก็เราก็ลองดูเอาว่าเรามันงามไหม นะ งามไหม นะ มาเนี่ย ตัวเนี้ยเป็นตัวที่รับไม้อัดเห็นไหมแต่มันขึ้นมันจะโยงขึ้นไปเรื่อย จะโยงขึ้นไป ทีนี้ไอ้ไม้อัดเราก็จะไปวางแผ่นใหญ่เลยก็ได้แผ่นใหญ่เนี่ยมันจะวางยาก เราก็วางให้ทีละ แบ่งกันไปว่าช่วงไหนที่ มันสามารถที่จะวางเป็นแผ่นใหญ่ได้ก็แล้วก็วางเราวางไม่ได้เราก็ต้องเจียดวางทีละหน่อย ใช่ไหมเดี๋ยวไปดูตรงภาพไปด้าน top ก่อนดีกว่า ด้าน top ดีด้านตัดแล้วดูด้าน top เมื่อด้าน top เนี่ยเราจะเห็นว่านะเห็นว่าวงว่าเนี่ยตัวเนี้ย เราวางนี่แล้วกระดูกงูเส้นกระดูกงู เส้นกระดูกงูแล้วเมื่อเราวางเส้นกระดูกงูแล้ว เมื่อเราวางแล้วปุ๊บเส้นกระดูกงูเนี่ยตัวข้างล่ะตัวข้างคืออย่างนี้ตัวนี้ นี่ไงตัวข้างตัววนมาเนี่ย เนี่ยตัวข้างวน มาเนี่ยไอ้ตัวนี้เราวางแล้วนี่ตอนนี้ที่เราวางนี่คือวางตัวนี้ นะตัววางนี่เอาตัวข้างมา ตัวข้างมาหมดแล้วตัวนี้ครับ เราก็จะถอดออกมา เราจะถอดตัวนี้ลงมาเลยตัวนี้ นะตัวนี้ปุ๊บ ก็วาง อธิบายให้ฟังว่า นี่ ตัว ท้ายเนี่ย ตัวท้ายลงมากี่นั่น เรามานั่งก่อนเอาตัวนี้ลงก่อนตัวท้าย ตัวท้าย ห่างจาก ปั๊บ อ้าวตัวนี้ตัวท้าย เนี่ยสุดท้ายเนี่ย ตัวเนี้ยมันคือตัว ด้านตรง ตัวด้านตรง เนี่ย อ้าว ตัวท้ายเลยเดี๋ยวรู้แล้วนี่ ทีนี้ตัวกลางปุ๊บมันก็จะติดตรงนี้นี่ตัวนี้ติดเลย ติดตัวที่1 2 3 4ตัวที่4 1 2 3ตัวที่4ติดเห็นไหม แล้วก็วาดมาเลย เดี๋ยวนี้เราจะเอาเส้นแดงนะเอาเส้นแดงเอาชัดๆหน่อย เส้นแดงสานานิดนึง เส้นแดง นานิดนึง นี่ ครับ นี่ไม่เส้นตัวนี้ที่เราลดลงมาเนี่ย ปึ๊บ มาหาตัวสี่ วางขึ้นไปเลย เอาเส้นหนาหน่อย นะอยากเส้นหนานิดนึง แล้วก็วางให้มันโค้งไปนิดนึง นิดนึง เนี่ย นี่นิดนึง ลงมาหน่อยอ้าวโอเค แล้วทีนี้ตรงหัว ละหาไม้บางๆ มาดัดโค้งอะไรตรงนี้นะ โค้งตามตัวอะไรนี่เนี่ยแต่ก็ตามรูปแบบที่เราตี ด้านท็อปตัวนั้นแหละตัวที่เราทำเมื่อกี้เนี่ย อ้าว พอไหมพอไหมหัว พอ ไม่สวยไหมไม่เอา มา ปึ๊บ เอาเข้าละ เข้าโยง สวยไหม เอารูปตรงนี้ละพอดูที่ว่ามัน อันนั้นมาสองข้างเนี่ย สองข้างเนี่ยเราดูที่ว่ามัน จะสวยงามไหมตามไอ้ที่เราชอบไหม ดูก่อน เฮ้ย9 ทีก็ไปแล้วไหม น่ะไม้เนี่ยเราตีอย่างเงี้ยปั๊บ เห็นไหมเนี่ย อ้าวโอเค นะเห็นไหม9 ที 32เห็นแล้วเราได้รูปแล้ว ได้รูปแล้วนะเห็นไหมเนี่ยตัวนี้อ้าวอาทิตย์หน้าเอ้ย พรุ่งนี้ต่อ นะพรุ่งนี้ต่อนะโอเค